ทำไหน
โซโลคิวโซโลคิว
ดูอยู่ไหนอ่ะ
ยัดเยี่ยมจะตาย
ทำยัด
ช่วยด้วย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 
3 3 3 3 3 3พระเอกมาพระเอกมาโอ้โหจบ เล่นฟอร์เรนให้ผมดูหน่อยได้ตอนนี้เดี๋ยวเล่นฟอร์เรนให้
แบบซีเลย เฮ้ยมันเล่นดีใช่ป่ะกิ
เฮ้ยโอนอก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 
จัดไป
ได้
มาหนึ่ง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยว
แป๊บหนึ่งพิมพ์อยู่
เราไม่ได้พิมพ์
หนึ่ง สอง สาม
เรียบร้อย
เอาใหม่เอาใหม่
อะไรอ่ะ
ดอยมันยัง
หนึ่ง
เหมือนเดิมเลยอ่ะ
สอง
เดี๋ยวแบงกู
ใครไม่เปลี่ยนใครไม่เปลี่ยนเป็น
ไม่ใช่ก็ดอยเป็นแล้วไงก็ดอยแล้วไง
เรียบร้อยไอ้มิกไอ้มิกไอ้มิกลงไอ้มิกลง
พี่ก็เป็นแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพี่เวอร์ไม่พิมพ์พี่เวอร์ไม่พิมพ์
ไม่ใช่ก็ดอยไปแล้วไง
พี่เวอร์ไม่พิมพ์
พี่เวิร์กกับไอ้มิกเปิดยิงชุบกันพี่เวิร์กกับไอ้มิกเปิดยิงชุบกัน
พิมพ์แล้ว
ไปให้จบพี่เวอร์มาไปให้จบ
ไปไป
พิมพ์มาดิ
เอา ยังอ่ะหนึ่ง
เอายังอ่ะ
สองสาม
ตั้ม ว่าไง
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งเอาดินับดิพี่ก็นับพี่ก็นับดิ
เอายังอ่ะ
พี่ก็นับดิ
มีคนจะเหลี่ยมปะเนี่ย
3 2เอาไป
<laughs> พี่เวอร์ปั๊บแพ้แล้วกู
แพ้ แพ้บอกเลยแพ้นี่อะไรดีวะอ๋อด้อมเลย
เฮ้ย มีป่ากับเมดไปไหนอะ
ดอยนี่ใครรีดได้ป่ะดอย
ฮะแครี่อะไรไอ้กายเอาไปแล้ว
อ้าวกลายไปแล้วเหรอ
<laughs> ไม่
ให้อยู่เข้าไปเข้าห้องน้ำ
ให้ดอยเล่น carry แล้วมิกก็เล่น carry อีกเหรอ
ดอยมิกป่าดีกว่าดอยมิกป่า
จะไป
แพ้
ใครเข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับขอบคุณครับยังติดค้างไอจีผมนะรีมิกเบคอนครับไอจี
บอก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 พี่ว่าดึงดึงดึง
ซ้ายขวาซ้ายขวาอะไรไม่ได้
อยู่ 100%มา
เฮ้ยทำไม
ซ้ายขวา
ขอสูตรการหงิดสูตรการหงิดพี่ว่าสูตรการหงิด
ตรงไหนอ่ะสุดแรงหยิดอ่ะ
เนี่ยดึงบูมาเลยดึงบูมาเลยดึงแบบโง่ๆเลยพี่
โดนลิงอยู่ลิงอยู่ลิงอยู่
ดึงคนก็ได้ดึงบูก็ได้ดึงมาหน่อย ดึง ดึงดิวะ
โอ้
ไอ้เหี้ย
ไปแม่งตายเลย หนักเกิน
คนเราเสียงเดียวกันเลยเย้ย
นานไอ้สัส
ดีแล้วดีแล้วที่ไม่เดินไป
โอ้ ผมฟาร์มช้านะผมฟาร์มช้านะ
เราต้องพึ่งพาแก๊กว่ะพี่
ไอ้พี่เดี๋ยวกูไปช่วย
ไอ้เหี้ยเอ้ยก็แกล้งเล่นแหม
ก็บับได้นะ ก็บับได้นะ
ใหญ่
เอา
เนี่ยดูเลส
เราไว
เลสเอาเลสด้วยเหรอพี่
ได้แล้วเนี่ยเอาเลสแล้วเนี่ยดู
เก็บหนึ่งไว้งัดมาหรอก
ได้เลสเนี่ยได้เลสเนี่ยดูรีมิกดู รีมิกเห็นหรือยัง ได้เลสเนี่ยโอ้โห
เสียเวลาเลย
เราก็ได้
เวลาจะจัด
เห็นหรือยังอะรีมิกเห็นพี่ได้2ตัวแล้วกายได้คีป่า2ตัวแล้ว
สามเลยสามได้เลสด้วย
เออได้เลสด้วยเนี่ยได้คีป่า3ตัวแล้วกายชนะแล้วเนี่ย ชนะแล้วเนี่ยชนะแล้วเนี่ย
โอ้ยมันกิ้งจริงโอ้โห
ชนะแล้วเนี่ย กายชนะแล้ว
เอา
มาแล้วพี่
ลิง
ลิงเอาลิง
มาแล้ว
ครึ่งหลอด ลิง
เอาคลิปเราไปเลยเพราะเราได้มัน3ตัวแล้ว
ลาตา
ตันลิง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 
ช่วย
นี่
หมดแล้วอ่ะ
ถอยมาถอยมา
สี่แล้วนี่
เฮ้ย
สวยสวยสวยได้ด้วย
โดน
สวยสวย
เมื่อไหร่มันจะตายสักตัวหนึ่งวะเนี่ย
เดี๋ยวจ่ายไหมโอ้ยเฮียแม่งไม่ตายกูไปฟาร์มดีกว่า
อะไรวะเนี่ย
เราจะตายแทนพี่อะ
เฮียมันไม่ตายสักตัวเลยวะ
เหลือตัวละครึ่งหลอด
อ้าวมีโบเปล่า
เลสเขาจะเกิดนะเลสเขาเลสเขาจะเกิดเลสเขาจะเกิด
สวยกิจ
หลังสองตัว
เล็ดคลิปเล็ดพี่
รัวรับหน่อย
ได้
บวกต่อได้บวกต่อได้บวกต่อได้
เฮ้ยเวลไม่มีฟิกนี่เวลไม่มีฟิกนี่
บวกต่อบวกต่อบวกต่อ
เตะเวลเข้าไปแล้ว
โอ้โหดูอย่างสวยดูอย่างสวยดูอย่างสวย ดูสวยอย่างนี้
ฮุกกี่วิฮุกกี่วิฮุกกี่วิ
พี่ปล่อยพี่ปล่อยพี่
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว 2 วิ2 วิ2 วิหมดแล้ว
เอสจะแตกแล้วแตกแล้ว
ได้คลิปเล็กได้คลิปเล็กก็ดิ
ต่อยังไม่ได้ช็อก
ช็อกละ
เย้ได้
เอ้ยเล่นได้เลยได้ปะ
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยโอ้โห ตายกู
พอใส่แล้วไม่มี skill ออกว่ะพี่เฮ้ยได้นะเนี่ย
ดึงไว้หน่อยได้ป่ะได้ปั๊มล่างนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ตายแล้วพี่ตายแล้ว
สวย ได้แล้ว
นะ
มีลิงนะ เฮ้ยโดนไหมน่ะ
โดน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 
โดนอยู่แล้วปะวะ
ตะขอบมันไปไม่สุด
สวยดอย
รอสลับ
เลย
สวยดอยดอยบีบสวยจัดดอยบีบสวยจัด
เลยเพื่อน รอสลับเลยเพื่อน
คลิปบนเข้าคลิปบนเข้า
โอ้เฮียข้างล่างกี่ตัววะเนี่ย
มันโดดไปแล้วมันโดดไปแล้วมันโดดไปแล้ว
หลอกช็อกไปแล้วหลอกช็อกไปแล้ว
เอาเดี๋ยวตายเนี่ย
แทงอยู่แทงอยู่
ป้อมเสร็จป้อมก่อนได้ป่ะยังไม่5 นาทีหรอวะเฮีย
ไม่เอา
จาง
ทำไมเราผ่านไปช้าจัง
เอ้า
เอ้าเชี่ยแล้วมีคนโดนงัดกลับ
เล่นได้นะถ้าเกิดไอ้นี่น่ะแต่ผมรอคนรับป้อมให้
ลิงอยู่กลาง
แหมเกือบแล้วไวเลส ถ้ามันยิงกูนะโดน
ทัน
แทะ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 
ลิงจะไปเอาเลสลิงจะไปเอาเลส
พี่อารามจะตายพี่เบอร์
ไหน
อยากไหมอยากไหม
บอกได้ไม่อยู่
ไหน
เข้าหน่อยได้ป่ะเข้าหน่อยได้ป่ะคนนึง
ลิงกำลังไปปิดตรงนั้นนะ
เข้าหน่อยเข้าหน่อย
พี่เองพี่เองพี่เองเข้าแล้วพี่เข้าแล้วพี่เข้าแล้ว
เข้าหน่อย
เข้าแล้วเข้าแล้วกายเข้าแล้วกายเข้าแล้ว
สวยมิก
เอากูออกป้อมเราป้อม ไกลเล็กเออสวยกูรอดกูรอด
เรียกกูรอดด้วยสัตว์
พี่แทงอยู่ไง
ลิงลิงลิงกิดลิงมัดมัดอัปเปอร์คัต
กิวหมดพี่ skill หมด skill หมดใจเย็นๆดิ
เข่าเข่าเข่า โอ้โหพี่ว่าสวยสวยโอเคกูฟาร์ม
แน่นอนอยู่แล้ว
ชดชด
เอาดีจะตอบปะล่ะ
วันนี้ดาวรถสนั่นเลยพี่มิกเอ้ยใครดาวรถมาดูมิกได้นะครับผม
เอา
พี่พี่โคตรแม่นเลย
ไม่ลดนะครับ
ไม่มีอันติเนี่ย
ไม่โดน
ไม่มีอันติแล้วไม่มีอะไรแล้ว
โอ้โหชิบหาย แตกเลยโดนขี้
เอ้ย กิจเล่นไฮยาเตะไม่ออกคอสเขตป่ะมีโอกาสป่ะ
เฮ้ยมันผิดท่า
ว้าวไอ้ที่มันก็ผิดเหมือนกันนะกูก็พลาดเหมือนกันนะมาดิแข่งกันพลาด ใช่ผู้ใช้นี่หว่า
พี่เวอร์จับภาพพี่เวอร์จับภาพพี่เวอร์จับภาพ
ไปกันโลก
ภาพไหน
ครับ
solo queue solo queue
ดูอยู่ดูอยู่ไหนอ่ะ
มันหนีไปว่ะ
ผมมา3 วิอันติ2
ไม่มีหมดละไปฟาร์มก่อน ได้พาได้หน่อยพาได้หน่อย
เล่นหน่อยเล่นหน่อย
กลางกลางกลางป้อมกลางสองป้อมกลางสองเล่นเล่นเล่นเอาไวโอ
เฮ้ย
เฮ้ยสวยพี่เวอร์
มันช็อกมันช็อก
พี่โหดอยู่แล้วไม่ต้องห่วง ไอตัวป่ะไอตัว
ตันแล้วตันแล้วตันแล้ว
เอาตัวไหนเอาตัวไหนบอกมาตัวไหน
นั่นแหละเนี่ยตัวนี้มันโดนตันน่ะตัวนี้มันโดนตันน่ะ
ไม่พี่โดน
ขาดได้แล้วใคร
เนี่ยโอ้โห โอ้
ตายก่อน
ตายตายตาย
ตายหมดตายหมดแน่นอนพี่ดึงให้สองตัวเลย
เรียบร้อย
ไอตัวปะมาดิมาดิ
ไม่ได้ดึงเลย
ผมอยู่ล่างนะผมอยู่ล่างนะ
ไม่ดึงโดนอ่ะ
โดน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 
พี่เบอร์พี่เบอร์ค้ำมาป้อมหน่อยพี่เบอร์ค้ำป้อมหน่อย
เหี้ย เหี้ยพี่เลือดกี่แค่นี้ <laughs> กูคำ
เลือดเลือดเลือดตั้งเยอะพี่เลือดเท่านั้นอ่ะโคตรเยอะเลย
ใจร้ายจังวะ ได้ได้ได้มามามาค้ำอยู่ค้ำอยู่ค้ำอยู่ไกลดูให้ดูให้มา
นี่ <laughs> กลับ
ดิมาดิ
พี่ขอสักฮุกฮุกไม่เอามาหลอกนะพี่ไม่เอามาหลอกนะ
พี่เบอร์ฮุกฮุก
โอ้โหมันหนีแล้วเหี้ยกลับแล้วสัตว์พอแล้วพอแล้ว
โอ้ ย ด้วงป่ะ
เดี๋ยวกูแตกเดี๋ยวกูแตก
ด้วงที่ใหญ่ลืมครับ
เอาป่ะเอาป่ะเหี้ยกูไม่กลับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวตายแล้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 ว
สวยสวยสวย
เอาวะ
เดี๋ยวหัวอีกตัวหนึ่งหัวอีกตัวหนึ่งตรงนี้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 
กลางเข้าอ่ะ
ดึงมาดึงมาสวยสวยอันตีแล้ว
สวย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  แตกปะ
ตาต้าบิน พี่เบอร์เรียพี่ขอร้องแล้วเขาเนี่ย
เป็นไม่เป็น
เฮ้ย8 นาทีเองว่ะโคตรไวเลยว่ะเกม
เอาสักตัวนะ
ตีคลิปเล็ก
เบอร์มาเปรี้ยวมาเปรี้ยวเว้ยฮุกหน้าป้อมมาเลยพี่เบอร์
ไม่ตีอย่างวินวอล์กบีบแล้ว เลยเอามาเลย
บนบนบนบีบบน แทงแทงเนี่ยพี่เบอร์ เนี่ยผมโซโล่ไปแล้วพี่สวยสวยสวย ฟิกฟิกฟิกบอดัมฟิก คลิปกลางเต็มตัวได้นะเต็มตัวได้นะเดี๋ยวกูเปิดให้
เฮ้ยคลิปเข้าสองทางเลยเนี่ย
กลางกลางกลางเดี๋ยวกูได้ให้เดี๋ยวกูเปิดให้กูเปิดให้
เฮ้ยไกลสวยเฮ้ยไกลไกล
โอ้ยการจะบังแล้วโอ้ย
เฮ้ย
อ้าวกลับมาเฉย
มาดาปะวะเฉยๆวะเฮียดึง 100% อ่ะบอกเลยไวเลสอ่ะ
แอคแอค
โอ้ย
ยังดึงโดนประมาณ 20ตัวเดี๋ยวชดเชยเรื่องดึงกูบ้าง
ไวเลส 100% อ่ะครับ เดี๋ยวดึงให้อีกตัวหนึ่งดึงให้อีกตัวหนึ่งดึงให้ตัวหนึ่งดึงให้ตัวหนึ่งดึงให้ตัวหนึ่ง
เขาโดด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 
สตาร์ตายสตาร์ตาย
มาปะวะ
ลิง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 
เดี๋ยวดึงให้ดึงให้จัดการให้ลิงอ่ะจัดการให้
โอ้โห
ไหนวันไหนคลิปยังไม่
ขวาขวาขวา
ไอตัวป่ะไอตัวป่ะไอตัวป่ะเนี่ย
เข้าไปเล่นไปสี่ตัวแล้วนะเอาดิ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 
ไปดึงให้ดึงให้มา
เนี่ย
รอคลิปเข้าก่อน
เอาไงสตรีมเมอร์สามทางไหมเนี่ย
ทีมเมอร์สามทาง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 
ได้หมดอ่ะ เอ้ยลิงมันจะไปฟิตสปีดบนว่ะเฮ้ยมันอ้อมมามันอ้อมมา
ได้ลิงได้ลิง
เดี๋ยวอะไรเพื่อน
เหี้ยมันบัง
ลิงโอ้โหลิง
โอ้ลิงตัวใหญ่นะ
มันบังให้มันบังให้มันบังให้
มีปีก
โอ้กูล้ำยับ ล้ำยับเยี่ยกูจะตาย
ได้ลำยับ
ไปด้วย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 
ลำยับ
สาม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 พระเอกมาพระเอกมาโอ้โหจบ
ยับจริงลำยับจริง
ก็จบไป
ไอ้เมกาเหรอ
มีปีกเหี้ย
ไอ้เราครับไซยาตี
ไม่ได้มันตายห้า
easy เลยว่ะ เวอร์ชันแนลกับแก๊กดึงบู
นะโหดจัด
มึงก็อย่ารอพี่เวอร์เขาดิมี
พี่โหดจัด ไม่พี่ดึงทีไม่โดนดึงคนโดน 100% ดึงคนอ่ะ
เออดีดีอันนี้ถือว่าดีได้อยู่ได้อยู่
ดึงคนอ่ะ 100%
ดึงคนดึงคีมันไม่หลบไง
มันยากคลิปมันเอาเพเยอะคลิปมันอ่ะมันไม่นั่นมัน
อ่า
ได้
<laughs>